สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เรามาแบ่งปันบอนสีกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะมีแต่สวยๆค่ะวันนี้มีไม่มากแต่อยากแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชมมาดูกันค่ะ
มาดูต้นนี้กันนะคะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาเรียกว่านิลเสนนะคะ คุณผู้ชม นี่เป็นไม้เป็นบอนสีเก่าอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ที่น่าสะสมนะคะ พอเขาโตเต็มที่มาก็จะกัดสีประมาณนี้ แต่ใบเขาจะยาวได้มากกว่านี้อีกนะคะ ใบเขาจะเรียวแล้วก็ยาวได้มากกว่านี้อีกนี่สวยมากค่ะคุณผู้ชม นี่ อันนี้ขาย170พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่170พร้อมส่งค่ะ2ใบแล้วก็แทงอีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชม นี่2ใบกับอีก1หลอด อันนี้หนูเอาไม้ค้ำเขาไว้เพราะว่าลมมันแรงค่ะคุณผู้ชม นี่เขาเรียกว่านิลเสนนะคะ เป็นบอนเก่าที่น่าสะสมอีกบอนหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เป็นบอนสีที่หายากนะคะ คุณผู้ชม เวลาเขากัดสีเต็มที่มาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวใบเขาก็จะริ้วๆเป็นแบบนี้ยาวๆนะคะ คุณผู้ชม นี่สวยค่ะ170พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าพญาราชพฤกษ์นะคะ สูงเกือบ2คืบนะคะ อันนี้ก็170พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม170พร้อมส่งเหมือนกัน ก็ต้นนี้ ราคา170นี่คือพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมซื้อก็ไม่ต้องเสียค่าส่งแล้วนะคะ คือพร้อมส่งเลยนะคะ170เนี่ยนี่พญาราชพฤกษ์ชื่อเขามีความหมายนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาพญาราชพฤกษ์เป็นบอนสีที่สวย จริงๆแล้วใบเขาจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชมคะใบเขาจะเรียวแล้วก็ใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะเนี่ยพญาราชพฤกษ์สีของเขาก็จะหวานสวยประมาณนี้เลย เป็นบอนเก่าแก่อีกต้นหนึ่งเลยนะ ที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมคะเขาชื่อว่าพญาราชพฤกษ์พอเขาโตเต็มที่ใบเขาจะเรียวใบเขาก็จะคล้ายๆกับต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม ถ้าเขาโตเต็มที่นะถ้าเขาโตเต็มที่ นี่สวยๆเลย มาต่อด้วยต้นนี้ต้นนี้เขามี4ใบนะคะ นี่ก็อีก1หลอด อันนี้เขาชื่อว่านิลละเอกนะคะ นิลละเอกเนี่ยถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ ขาย180พร้อมส่งนะคะ นิลละเอก180พร้อมส่งนะคะ นิลละเอกนี่สวยๆเลย เขามีลูกแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะนี่ เขามีลูกแล้วเขามีหัวแล้วนะคะ เนี่ยนิลละเอกเนี่ยเขามีหัวแล้ว แต่เขาสวยจริงค่ะ คุณผู้ชมคะจะไม่ผิดหวังเลยนะนิลละเอกเนี่ย เวลาเขากัดสีเขาจะกัดเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม สีขาวแล้วพื้นใบเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะ ถ้ากัดสีเต็มที่เขาจะสวยได้มากกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชม เขาชื่อว่านินละเอก เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมคะ และหายากนะ หนูมีอยู่ต้นเดียวนะคะ คุณผู้ชม นี่เขามีแยกเขามีลูกละ นี่เขามีลูกแล้วนะคะ คุณผู้ชมดู อันนี้หนูขายอยู่ที่180ที่จริงอ่ะเขาจริงๆอ่ะ200นะคะ คุณผู้ชม แต่หนูให้180พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมมีลูกละ สวยๆเลยดู แล้วมาดูต้นนี้ อันนี้สวยมากค่ะ คุณผู้ชมขาดู หลายใบนะกับอีก1หลอดดูดิ มีอยู่1 2 6ใบนะคะ คุณผู้ชม6ใบกับอีก1หลอด อันนี้เขาเรียกว่าสีบุรีรัมย์นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยกำลังกัดสีเลย ขอบใบเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นบอนที่แบบคนเขาเล่นกันเยอะเหมือนกันราคาก็ยังไม่ตกเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ชมคะสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยเวลากัดสีดูดิใบเขาก็จะเรียวประมาณนี้เลยสีบุรีรัมย์นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ขายอยู่ที่350พร้อมส่งนะ350พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่สวยๆเลยดู สีบุรีรัมย์นะคะ คุณผู้ชม มาดูอันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ สวยมากจำได้ไหมอันนี้หนูเคยอัปเดตให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เป็น ชายชนนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยหนูแยกลูกเขาออกมาแล้วนะได้ต้นนี้นะคะ คุณผู้ชมขานี่ สวยมาก ดูสวยไม่มีที่ติเลยแยกมาแล้วเขาโตแล้วนะคะ คุณผู้ชมขาเนี่ยใครที่แบบอยากได้เอาไปตั้งแม่ได้เลย คือป้ายทุกวัยไม่ผิดหวังเขาก็จะเหมือนแม่เขานี่แหละค่ะ คุณผู้ชมขาดู แม่ของเขาเหมือนกันป้ายทุกใบค่ะ คุณผู้ชมขาอันนี้ต้นแม่ของเขานะ อันนี้ต้นลูกอันนี้แยกหน่อนะคะ คุณผู้ชม คำว่าแยกหน่อนี่สีเขาจะไม่ผิดเพี้ยนจากต้นแม่ของเขาอันนี้หนูขาย500พร้อมส่งนะเพราะว่าเขาตั้งแม่ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม นี่สูงประมาณคืบกว่านะเกือบ2คืบนะคะ คุณผู้ชม1 2 1 2 6ใบนะคะ คุณผู้ชมดู แดงทุกใบค่ะ คุณผู้ชมดู แดงทุกใบไม่มีใบไหนที่ไม่แดงนะคะ คุณผู้ชม อันนี้หนูขายอยู่ที่500พร้อมส่งนะ อันนี้ต้นแม่ของเขานะคะ คุณผู้ชมนี่ต้นแม่ของเขาสวยประมาณนี้เลยดู นี่ต้นแม่ของเขานะคะ แยกนะ ต้นนี้แยกมาจากแม่ของเขาต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม500พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะชายชนค่ะ คุณผู้ชม มาดูต่อเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่านางสุชาดานะคะ คุณผู้ชมค่ะ นางสุชาดา อันนี้คือ เป็นบอนสีที่มีความหมายมากอาจ ที่ว่าเป็นนางสุชาดาเนี่ยที่ว่าเป็นคนที่ถวายอาหารถวายข้าวนะคะแด่พระพุทธเจ้าของเรานั่นเองเขาเลยเอามาตั้งชื่อนะคะคุณผู้ชมเป็น บอนสีที่อยู่มีชื่ออยู่ในพุทธประวัติเหมือนกันนะคะนางสุชาดานะคะคุณผู้ชม นี่สวยงามประมาณนี้เลยดูใบใหญ่มากและสวยมากนะคะคุณผู้ชมหนูมีลูกแบ่งปันนะคะคุณผู้ชม นี่หนูมีลูกเขาแบ่งปันเด็กกำลังจะกัดสีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูพอแทงใบออกมาก็กัดสีละ อันนี้ขายอยู่ที่150พร้อมส่งนะคะลูกของเขานะที่จริงอ่ะต้นละ100นะ ต้นเนี่ยอันนี้ขาย130พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมดูนางสุชาดาอันนี้150พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็จะโตต่างกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะโตประมาณนึงแต่อันนี้โตแล้วอันนี้สูงคืบกว่านะคะคุณผู้ชมอันนี้แยกนะเป็นบอนสีที่แยกมาจากต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชม สองต้นนี้เป็นบอนแยกนะไม่ใช่บอนผ่าหัวนะคะคือบอนสีเนี่ยคำว่าแยกเนี่ยหมายถึงสีเขาจะไม่ผิดเพี้ยนจากต้นแม่ของเขาเลยนะคะคุณผู้ชม นี่มีอยู่สองต้นนะ มีอยู่สองต้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ130กับ150พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม นี่นางสุชาดาเขาเริ่มกัดสีแล้วนะคะคุณผู้ชมดู นี่เอาไปเปลี่ยนกระถางเอาไม่ถึงเดือนเขาก็โตพรึบพรับแล้วค่ะบอนสีเลี้ยงง่ายนะคะต้นนี้เลี้ยงง่ายนะคะคุณผู้ชมและดูความสวยของเขาก่อนเนี่ยอวดความสวยของแม่ของเขาก่อนดูแม่เขาสวยมากนางสุชาดานะคะเป็นบอนสีที่มีความหมายนะเป็นบอนสีที่อยู่ในพุทธประวัติอีกบอนสีหนึ่งที่น่าสะสมนะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้สวยค่ะคุณผู้ชมดูดิกัดสีแล้วนะอันนี้ก็สวย ดูนางสุชาดานะคะคุณผู้ชมค่ะอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะคุณผู้ชมค่ะโทรมาสอบถามกันได้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มาต่อด้วยอันนี้เขาเรียกว่า บอนใบไผ่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ความสวยของเขาดูดิอันนี้เขาจะเป็นสีน้ำตาลเรียวแบบนี้เลยนะคะใบของเขาเขาจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกนะจะเป็นสีน้ำตาลเขียวนะคะคุณผู้ชมนี่พอเขาโตเต็มที่เขา ถ้าเขาโตเต็มที่เขาจะกัดสีได้เข้มมากกว่านี้อีกนะแล้วใบเขาจะเรียวแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าบอนใบไผ่เหมือนกันนะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมบอนใบไผ่เป็นลูกไม้อันนี้หนูจำไม่ได้ว่าเขาแม่เขาอ๋อแม่เขาคือวังทองค่ะเขาเป็นลูกไม้ อันนี้นะแม่เขาเป็นวังทองแต่ว่าเพาะเมล็ดนะคะคุณผู้ชมพอเขาโตมาก็เลยมาเป็นสีนี้แต่เขาสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดูเป็นสีน้ำตาลเลยอันนี้150พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม150พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมคะอยากได้โทรมาสอบถามหนูนะ0899212579นะคะถ้าได้ไปเลี้ยงไม่ผิดหวังเลยเนี่ยดูดิสวยมากอันนี้แล้วมาดูอันนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเป็นลูกไม้นะคะคุณผู้ชมขาอันนี้หนูมีอยู่ต้นเดียวนะหมดแล้วหมดเลยความแปลกของเขาก็คือ เนี่ยเขาจะห่อแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ลูกของ อะไรนะพ่อ อะไรนะคุณหญิงทองม้วนนะคะ ลูกของคุณหญิงทองม้วนกับอะไรไม่รู้ผสมกันหนูก็จำไม่ได้ละหนูมีต้นเดียวนะคะคุณผู้ชมดูความแปลกของเขาเขาจะห่อแบบเนี้ยแล้วก็ข้างในเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเนี่ยเขาจะห่อแบบนี้เลยนะสองข้างเลยค่ะคุณผู้ชมดู แล้วข้างในเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เหมือนกันเลยอันนี้ก็ห่อเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมดู นี่ ห่อเหมือนกัน และที่สำคัญ ดูเขาป้ายแบบนี้ค่ะเขาป้ายเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมความแปลกของเขาหนูว่ามันสวยดีมันแปลกดีนะดู แล้วก็ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ1 2 3 6ใบ7ใบนะคะคุณผู้ชมอันนี้หนูขายอยู่ที่250พร้อมส่งนะดูใบเขาก็จะห่อเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดู ความสวยของเขาคือบอนสีนะถ้าเราจะเล่นบอนสีนะให้เล่นบอนสีที่แปลกๆค่ะคุณผู้ชมให้คนเขาถามเราว่าเอาว้าวไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทำไมสวยจังอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเล่นบอนสีแบบนั้นนะคะแต่ที่ว่าคนเขาเล่นกันเยอะแล้วส่วนมากหนูจะไม่ค่อยเล่นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่แปลกตา เนี่ยต้องเล่นแบบนี้แหละค่ะสวยเนี่ยดูดิ ใครถ้าเอาไปตั้งไว้ที่บ้านเนี่ยใครเห็นเขาต้องถามว่ามันคืออะไรอะไรแบบเนี้ยสวยค่ะคุณผู้ชมขานี่ อันนี้250พร้อมส่งนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมขา นี่สนใจโทรมาหาหนูนะอันนี้สวยมากค่ะคุณผู้ชมขาเป็นบอนที่
มาต่อด้วย
อยู่ใน ชื่อเขามีความหมายมากนะคะคุณผู้ชมขาเขาชื่อว่าแสงพระธาตุนะคะคุณผู้ชมดู ความสวยของเขาหน้าบอนน่ะจะเป็นสีนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วเขาจะเป็นสีขาวใสแล้วก็กัดสีน้ำตาลแบบนี้เลยอันนี้ค่ะอยู่ที่200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าแสงพระธาตุ นี่มีอยู่3ต้นนะคะคุณผู้ชมแต่ต้นนี้มีแถมด้วยนะไม่รู้ว่าแถมอะไรเนี่ย มีอยู่ในนี้ต้นหนึ่งไม่รู้ว่าอะไรนะเนี่ย มีอยู่3ต้นนะคะคุณผู้ชม200พร้อมส่งนะแสงพระธาตุเป็นบอนที่มีความหมายมากนะคะคุณผู้ชมขา นี่เขาว่าแสงพระธาตุหมายถึงว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรามีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามา สู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีความหมายชื่อเขาอะนะคะ นี่ชื่อว่าแสงพระธาตุนะคะอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะคะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะคุณผู้ชมขาดู เศรษฐีสุพรรณนะคะคุณผู้ชมนี่ มีอยู่ 2-3 ต้นนะคะคุณผู้ชมขา อันนี้อยากให้ดูนะว่าเวลาเขาโตมานะเวลาเขาโตมากัดสีเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะสวยประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่หนูให้ดูเต็มที่เลยนะ นี่เวลาเขากัดสีมาโตมาเต็มที่เขาจะสวยประมาณนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะหนูเหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมหมดแล้วหมดเลยนะคะเหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณเป็นบอนสีที่หายากอีกบอนสีหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมคนเขาก็ไม่ค่อยจะมีกันถ้าเอาไปเลี้ยงไปเปลี่ยนกระถางหน่อยนึงใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อยนึงนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะสวยได้มากกว่านี้อีกค่ะ นี่อันนี้เขาโตได้คืบกว่านะคะ คุณผู้ชมเขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนี่เหมือนใบนี้น่ะ เห็นไหมใบแรกๆของเขาเขาก็จะเริ่มกัดจริงๆอ่ะเขาก็จะสวยได้มากกว่านี้อีกนะคะเศรษฐีสุพรรณอันนี้หนูขายอยู่ที่200 250พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมนี่กำลังแทงหลอดมาอีกหลอดนึงแล้วดู250พร้อมส่งเศรษฐีสุพรรณนะคะ คุณผู้ชมคะอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะนี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่ ความสวยดูดิ สวยๆขนาดนี้เนี่ยต้องรีบแล้วล่ะนะคะ คุณผู้ชมคะดูสวยมาก อันนี้เป็นหนุมานอมพระพรานะคะ คุณผู้ชม นี่ หนุมานอมพระพราสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ อันนี้100เดียวพร้อมส่งค่ะคุณผู้ชม100เดียวพร้อมส่งเลยนะคะนี่หนุมานอมพระพรากำลังกัดสีเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็จะเป็นหนุมานออกศึก อันนี้ก็100เดียวเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม นี่ก็100เดียวพร้อมส่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่มาดูกันเลยสวยๆอันนี้เป็นหลวงราชเสน่หานะคะ3ใบก็อีก1หลอดนะคะ คุณผู้ชม อันนี้120พร้อมส่งนะคะ หลวงราชเสน่หา120พร้อมส่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวยๆเลยนี่ สวยๆเลย ก็มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าลูกของศิลาหุ้มทองนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ลูกของศิลาหุ้มทอง อันนี้180พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ180พร้อมส่งนี่4ใบ เวลาเขากัดสีมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ180พร้อมส่งเด้อ นี่หมดแล้วหมดเลยนะ เหลือไม่เยอะแล้วบอนสีนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่ากุมภกัน กุมภกันเนี่ยเป็นอยู่ในตระกูลยักษ์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อยู่ในตระกูลยักษ์นะกุมภกันเนี่ย อันนี้ก็กุมภกันเหมือนกัน อันนี้100เดียวนะคะ คุณผู้ชม แต่อันนี้150นะคะ คุณผู้ชมดู
ความพิเศษของกุมภกันนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ คือเขาเป็นตระกูลยักษ์นะคะ คุณผู้ชม แต่เขาจะมีหูอยู่ใต้ใบแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ เวลาเขาโตเต็มที่มาน่ะ ใบเขาจะเรียวใหญ่มาก แล้วจะเป็นจุดสีขาวแบบนี้นะคะ ใบเขาจะใหญ่ แล้วก็เรียวได้มากกว่านี้อีก แล้วจะเป็นจุดสีขาวๆกัดสีแบบนี้นะ ได้มากกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชม แล้วเขาก็จะมีหูอยู่ทุกใบนะคะ คุณผู้ชม เพราะเขาเป็นตระกูลยักษ์นะ นี่ดูดิความพิเศษของเขาของกุมภกันนะ นี่สวยจริงๆอ่ะ นี่มีหูอยู่ทุกใบนะ นี่แม้แต่ต้นเล็กใบเล็กๆก็มีนะเนี่ย ใบแค่นี้นะเขาก็มีหูอยู่ใต้ใบเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดูความพิเศษของเขาความสวยงามของเขา คือบอนสีของขยันเที่ยวชาแนลเนี่ย คุณผู้ชมเชื่อใจได้ค่ะว่าสวยทุกต้นค่ะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนถ้าได้ไปเลี้ยงนะ คือเวลาถ้าเขากัดสีมาเต็มที่จะสวยทุกต้น เพราะว่าส่วนมากหนูเล่นบอนสีหนูจะเลือกเล่นนะคะ คุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าเอ๊ะสวยแค่นี้เองเหรอมันไม่ใช่นะจริงๆมันสวยได้มากกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชมความสวยของเขาเนี่ยหนูชอบเขาเป็นตระกูลยักษ์เขาก็เลยมีหูอยู่ใต้ใบนะคะคุณผู้ชม
นี่กุมภกันนะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะ คุณผู้ชมเนี่ยโอ้ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนะ นี่ต้นแม่ของเขานะ เวลาเขาโตเต็มที่ใบเขาจะเรียวสวยประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ย อันนี้ต้นแม่ของเขา อันนี้ต้นลูกนะ อันนี้แยกนะคะ คุณผู้ชมคะหนูแยกมาจากต้นแม่ของเขานะเนี่ย สวยๆเลยค่ะ อันนี้150นะ อันนี้100พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมขาดูเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดูนี่ แล้วมาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตะวันชิงภพนะคะ คุณผู้ชม ตะวันชิงภพอันนี้200พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชม2ใบกับอีก1หลอดนะ200พร้อมส่งนะตะวันชิงภพตอนนี้มันหายากแล้วนะคะ คุณผู้ชมไม่ค่อยมีคนมีกันแล้วนะ เหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่ตะวันชิงภพ200พร้อมส่งนะคะกำลังกัดสีเลยงามงามเอกลักษณ์ของเขาก็คือใบของเขามันจะซ้อนกันแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมดู นี่ ใบของเขาจะซ้อนกันแบบนี้เขาเรียกว่าตะวันชิงภพนะคะ เนี่ยต้นแม่ของเขาจะสวยมากนะหนูไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะอันนี้2ใบกับอีก1หลอดอันนี้3ใบต้นละ200นะคะ คุณผู้ชมพร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ค่ะ หลังจากที่พามาดูบอนสีแล้วนะคะ ถ้าอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชมคะอยากได้อันไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ หรือเข้าไปดูในเพจนะคะ เพจของช่อง ขยันเที่ยวชาแนลเหมือนกันก็จะมีอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ